เตรียมรับพร วันนี้เป็นเช้าแห่งบุญกุศล สาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ตื่นมาใส่บาตร ใส่บาตรเป็นทานบารมีนะ ฐานะแปลว่าให้ ให้ พระเวสสันดร เป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้า การได้เกิดเป็นมนุษย์ ก่อนชาติสุดท้าย นะชาติที่เป็นพระเวสสันดร แล้วเสร็จแล้วท่านก็ไปเป็นเทวดา อยู่ชั้นที่สี่ ชั้นดุสิต ไม่ลงมาเลยไม่ลงมาเป็นมนุษย์อีก รอมาทีเดียวมาตอนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนี่แหละ ลงมาอีกทีหนึ่งก็จบเลย เลิกนอนในครรภ์มนุษย์อีกต่อไป นอนในครรภ์เป็นชาติสุดท้าย เมื่อ 2,600 กว่าปีนะ 2,564 บวกด้วย 80 เท่าไหร่อ่ะ 2,614 ปีใช่ไหม เพิ่งผ่าน ท่านเกิดเดือน 6เกิด15 ค่ำเดือน 6ตายก็15 ค่ำเดือน 6นี่ภาษาชาวบ้านนะ ภาษา ราชการก็ต้องบอกว่าดับขันธปรินิพพานนะ แปลว่ามรณะ ภาพ มรณภาพ ทำไมท่านได้เป็นพระพุทธเจ้า ท่านทำอะไรไว้ที่ไหนหรือ เหตุที่ท่านได้เป็นพระพุทธเจ้าก็ท่านก็มาทำที่โลกมนุษย์นี่แหละ เวียนเกิดอยู่หลายยุคหลายสมัยใช้พระพุทธเจ้าหลายพระองค์ เกิดในยุคพระพุทธเจ้าสิขี ได้สร้างบุญบารมีชื่อนู้น เกิดมาในพระพุทธเจ้าชื่อ โอ้สารพัดชื่อ พระพุทธเจ้าชื่อสิทธัตถะมีนะ ก่อนหน้าพระองค์เนี่ย ชื่อ พระนามจริงของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งชื่อสิทธัตถะ ก็มี พระพุทธเจ้ากัสสปะก็มี แต่พระเจ้าของเรามีชื่อ ทางโลกว่าสิทธัตถะ แต่ทางธรรมชื่อพระเจ้าก็คือต้องว่าโคตมะ ท่านก็เวียนมาเกิดสร้างบารมีบนเมืองมนุษย์เหมือนเราทั้งหลายนี่แหละ ท่านก็เริ่มเอาจริงเอาจังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น หมายถึงตั้งใจใช้ชีวิต ในการทำดีนั่นเอง ท่านประสบความสำเร็จเพราะความตั้งใจของท่าน เป็นเพราะท่านไม่เกิดมาใช้ชีวิตเล่นๆ แต่ละชาตินั้นเป็นยังไงเลยลำบาก ไม่ใช่ท่านเกิดมาสบายทุกชาติทุกชาติทุกชาติ ลำบากทุกชาติ มีชาติที่ท่านเคยเป็นเดรัจฉานเป็นเต่าท่านระลึกชาติได้ พระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งกำลังจะข้ามแม่น้ำ ยุคนั้นคนอายุ เป็นแสนปี ตัวใหญ่ สัตว์ก็ตัวใหญ่เต่าก็ตัวใหญ่ ท่านเป็นแม่น้ำท่านเป็นเต่าอยู่ที่แม่น้ำนั่น คานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ ริมฝั่ง มาถึงตรงท่าน้ำเอ๊ะ เห็นสมณะรูปหนึ่ง ยืนอยู่ที่ริมฝั่ง เป็นอาการของการ อยากจะข้ามน้ำ แต่เรือไม่มีมา ไปยืนตากแดดอยู่อย่างนั้น เต่าตัวนี้ดูอาการอยู่พักหนึ่งบอกไม่มีเรือมาแน่ไม่ได้นัดใครมารับแน่แล้ว สงสาร สงสารพระพุทธเจ้า ที่ตากแดด ข้ามน้ำไม่ได้ เต่าตัวนั้นนั่นแหละ คลานไปที่ไปหยุดอยู่ต่อหน้า พระพุทธเจ้าท่านก็พิจารณา เต่านี้จะถวาย กระดองเป็นยานให้เราข้ามฝั่ง ท่านก็เลยเหยียบไปบนกระดอง ไม่จม เต่าว่ายน้ำพาพระพุทธเจ้าข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง นะ ท่านระลึกชาติได้บอกนั่นแหละชาติหนึ่ง เราได้ดำเนินบำเพ็ญเพียร เป็นเดรัจฉานไม่มีอะไรจะให้ทาน ได้มอบกระดอง ให้เป็นที่เหยียบที่ยืนกับพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง อานิสงส์นั้นปัจจุบันชาตินี้เราจึงได้ข้ามโอคะข้ามสงสาร ข้ามวัฏฏะ การวังวนได้ นั่นก็เป็นอีกชาติหนึ่ง ที่เราได้สร้างบารมีหวังจะได้ข้ามกิเลส ปัจจุบันเราได้ สมปรารถนาแล้วนะ เห็นไหม นั้นคนที่เกิดมานี่ จะเกิดมาบ่ได้ เข้าใจผิดแล้ว ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิละสำคัญผิด ว่าเกิดแล้วนี่ไม่ต้องทำอะไรหรอก บารมีไม่มีหรอก เขาหลอกให้เอานู้นอันนี้ไปให้กินเนาะ เห็นไหมนะพวกเขาไม่ต้องทำกินนะ แต่มาบอกเราว่าทำอันนี้จะได้อานิสงส์อย่างนั้นทำอันนี้จะได้บุญนะนู้น พวกบ้าบุญก็ทำตามที่แท้แล้วโดนหลอก ในโลกนี้มีคนคิดอย่างนี้ สงสัยศาสนาอื่นมั้งเนาะ เขาไม่เคารพในพระพุทธศาสนามั้งเนาะ เปล่า มันก็ถือพุทธด้วยที่มันพูดอย่างนี้มันคิดอย่างนี้ ไม่ใช่ถือลัทธิอื่นศาสนาอื่นเลย แม้มันถือพุทธมันยังคิดอย่างนี้อยู่เลย โอ้ ถ้าอย่างนั้นเราโชคดีว่ะ เราคิดดีกับมันหลายเท่าอยู่ <laughs> โอ้นี่ถือว่าเราโชคดีตรงไหนอะ ดีว่าเราโชคดีที่ไม่คิดแบบมันไง ไม่งั้นคงจะไกลห่างเลยอะ จะขนทางที่จะพ้นทุกข์อะ แม้มันเองก็เลือกนับถือศาสนาพุทธแต่มันยังไม่ศาสนา ไม่ศรัทธาในศาสนาที่ตัวเองนับถือเลย <laughs> มันกี่ชั้นไว้นะ สองชั้นเลยนะ เลือกโอ้อย่างนี้มึงไปเลือกศาสนาอื่นยังดีกว่าเว้ย แล้วมึงโจมตีศาสนาพุทธมึงก็จะได้ไม่บาปบาปน้อยลง แต่นี่อู้ดันเลือกศาสนานี้ แล้วก็ค่อนขอดพระพุทธเจ้าไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้สอนผิดอย่างนั้นสอนผิดอย่างนี้ คำสอนพระธรรมไม่ได้ผลหรอกมึงกูอธิษฐานเยอะแล้วไม่เห็นได้ผลเลยโอ้ก็อย่างมึงนะต้องบ่งเล็บอย่างนี้นะก็อย่างมึงก็จะไปอธิษฐานอะไรประสบความสำเร็จแล้ว นะ โอปะนะยิโก แปลว่าการโน้มมาใส่จิตใส่ใจ ของเขาไม่มีอยู่แล้วไง ดังนั้นเมื่อลั่นสัจจะ คำจริงหรือว่าลั่นอธิษฐาน มันจะศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร แกไม่อุปกรณ์ที่จะทำให้ศักดิ์สิทธิ์ แกไม่มีอุปกรณ์ที่จะทำให้ตัวเองศักดิ์สิทธิ์ แกก็ได้แต่ นึกเอา คาดการเอา โดยที่ว่าการคาดการณ์การนึกของเธอนั้น ขาดพลัง ขาดกำลังภายใน ขาดพลังแห่งความศรัทธาความเลื่อมใสความเชื่อถือ การอธิษฐานจะไม่ได้ผล จะไม่สำลิดผล นั้นท่านถึงบอกตัวศรัทธาตัวความเชื่อตัวเลื่อมใสนี้ ถ้าว่าเราเป็นคนเชื่ออะไรยากเอางั้นหาเหตุผลเยอะๆมันที่จะไปศึกษามันที่จะไปฟังความจริง มันไม่ศรัทธาด้วยเหตุผลหนึ่งมันอาจจะไปศรัทธาเพราะเห็นเหตุผลอีกอันหนึ่งก็ได้ ค้นหาด้วยตัวเองให้เจอดิ ค้นให้เจอ คนอื่นที่เขาเจอแล้วมีอยู่นะ มีอยู่ อันนี้แหละเป็นวิธีการ ที่จะช่วยตนเอง ให้ก้าวข้าม สังสารทุกข์ทั้งปวง ได้โดยเด็ดขาด วิธีนี้แหละ หนึ่งในกระบวนการคือการให้ เกิดมาในชาติใด เราจะให้ตามอัตภาพที่ตัวเอง ปรากฏอยู่ ถ้าเป็นทุกขตะเข็นใจ เป็นคนกินเดน เราไม่สามารถจะมีอะไรไปให้คนอื่นแต่สิ่งที่คนอื่นให้เรามา เราจะแบ่งปันให้ผู้อื่น ถ้าเรา พบเราเจอคนที่ลำบากกว่าอย่างเงี้ยนะ อธิษฐานไว้ในจิตในใจเขาอย่างนั้น หรือเราไม่สามารถจะมีวัตถุทาน ไม่มีปัจจัย เป็นทาน ด้วยวัตถุสิ่งของ เราก็จะให้ ความรักความเมตตา แทนวัตถุ ให้ความปรารถนาดี แทนวัตถุ กลับได้ผลมากกว่าให้วัตถุอีกนะ อย่างพระเนี่ยเห็นไหมพระเป็นผู้รับอ่ะ เป็นผู้รับ จากคนอื่นที่เอามาให้แล้วพระจะได้บุญตรงไหนไว้นะ ได้แต่รับของคนอื่นเขาได้แต่กินของคนอื่นเขาใช้ของคนอื่นเขาแล้วตัวเองไม่ได้ทำทานเลยแล้วมาบอกให้คนอื่นทำน่ะ ตัวเองไม่ได้ทำเลย คนอาจจะคิดอย่างนี้ได้ แล้วพระจะได้บุญจากตรงไหน บุญจากการที่ได้ให้บุญให้กุศลที่ตัวเองได้ทำความดีให้บุญให้กุศลจากการที่ตัวเองหยุดทำบาปแล้ว หยุดทำชั่วแล้ว ไอ้บุญตรงนั้นน่ะ มากกว่าการให้ ยกผลของบุญนั้นให้กับคนที่ให้เราอีกทีนึงเอานะ เธอได้ให้ทานชื่อนี้แก่เรา เธอได้ให้ทานชื่อนู้นแม้ก็ให้กับคนอื่น เห็นคนที่เขากตัญญูกตเวทิตาต่อบิดามารดาของเขา เราพลอยยินดีด้วย จากการที่เขาได้เป็นคนดี ขอยกผลบุญที่เราสร้างบารมีมาทั้งหลายทั้งปวงให้กับคนกตัญญูเหล่านั้น จงประสบความสุขจงพบแต่ความสำเร็จในชีวิตเนอะ โดยที่เราไม่ได้เข้าไป กตัญญู กับพ่อกับแม่ของเขาหรอก แต่เราเห็นเขาทำ แล้วเรายินดีมากเลย กับคนผู้นั้น นี่แหละไอ้การให้ ยกผลบุญผลความดีทั้งหลายที่เรามีอยู่ ให้กับคนดีทั้งหลายอีกทีหนึ่ง มีอานิสงส์ยิ่งกว่า เป็นผู้ให้เองอีก เราจะบอกบุญสำเร็จด้วย จิตใจที่คิดดี ที่คิดดีที่ปรารถนาดี เป็นกำลังภายใน เป็นบารมี ที่ยิ่งใหญ่ เช่นกันท่านก็บอกทำบุญเสร็จอย่าลืมอุทิศนะอุทิศเนี่ยแปลว่ายกให้ ทำบุญก็คือทำความดีทำความดีอย่าลืมยกผลของความดีให้ผู้อื่นนะ ยกให้ผู้อื่น อ้าว มาทำเองแล้วผู้อื่นมันไม่ทำเอง เราจะให้มันทำไม การทำบุญทำกุศลมันเป็นเรื่องของธรรมะเนี่ย มันจะคิดแบบทางโลกนะผิดหมดเลยมันทวนกระแส มันทวนกระแสกัน ทางโลกการได้ให้ได้เสียอะไรไปเนี่ยถือว่าเสีย แต่ทางธรรมใครที่เสียนะ จะเป็นผู้ได้เห็นไหมล่ะทวนกระแสหมายถึงอย่างนี้ นั่นเช่นกัน นะ เราได้ให้บุญแก่ผู้อื่นให้มากขนาดไหน บุญจะสะท้อนย้อนกลับมาสู่เจ้าของจากผู้ให้กับผู้ให้นะเป็นทวีคูณ สั่งสมก็ได้ด้วย หลายภพหลายชาติก็ไม่หายไปไหน ทำบุญเสร็จเช้านี้แล้วบุญไม่ได้หายไปไหนเนอะ ไอ้ทรัพย์น่ะหายไปแล้ว ข้าวหายไปแล้ว แกงหายไปแล้วขนมหายไปแล้ว แต่ผลของขนมผลของข้าวของแกง ภาพอริยบทในการที่จกข้าวใส่ในบาตรเนี่ยไม่หายไปไหน ภาพนั้นปรากฏอยู่ในจักรวาล ไม่ได้ติดอยู่ตามกระดาษแผ่นฟิล์มด้วยนะ มันติดอยู่ในระบบของจักรวาล ไม่มีใครลบทิ้งได้ภาพความดีของเราเหล่านี้ แม้จะผ่านพ้นไปเป็น นับเป็นปีไม่ถ้วน หลายกับหลายกัน ก็ไม่หายไม่เลือนลางไปไหน ผลแห่งกรรมดีอันนั้น ยังคงติดอยู่ ติดอยู่กับจิตวิญญาณดวงนั้น ติดไปจนกระทั่งพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเข้าสู่นิพพานนั่นแหละ ล้วนแต่เป็นผู้ที่สะสมภาพ ของการทำกรรมดี นับไม่ถ้วน memory มันเก็บข้อมูลเอาไว้นับไม่ถ้วน แล้วถ้าเข้านิพพานนะ จะมีแต่ภาพของความดี พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะคือท่านนิพพานแล้ว ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเรียกว่าท่านนิพพานแล้วเพราะท่านนิพพานแล้วเห็นไหม ภาพในอดีตชาติมาปรากฏในเครือข่ายของพุทธญาณนะ เอามาเล่าสู่เราฟังนะ500กว่าเรื่อง500ชาดกนะ ภาพเหล่านั้นเห็นไหม ท่านเล่าเป็นตุเป็นตะเลยชาตินั้นเราเป็นเต่าชาตินั้นเราเป็นโคชื่อนันทวิสาร ชาตินั้นเราเป็นนกดุเหว่า นะ ชาตินั้นเราเป็นกินนรีเป็นกินนอน ชาตินั้นเราเป็นพญานาค ชาตินั้นเราเป็นพรหม ภาพเก่าทั้งนั้นเลยเห็นไหมแสดงว่าไม่หายนี่ ไม่หายอ่ะ ถ้าถามว่าพระองค์มีอัลบั้มอยู่หรือ ถ้าว่าเห็นภาพเก่าเนี่ยเมืองมนุษย์จะต้องงัดอัลบั้มมาดูกันละ ต้องงัดโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดไฟล์เปิดภาพกันดูละของท่านไม่ต้อง ด้วยเครือข่ายพยาน จักขุเปิด จะเห็นภาพแต่อดีตทั้งหลาย ด้วยบุญด้วยบารมี ไม่ต้องใช้ 5G 6G อะไรทั้งสิ้น เห็นไหม บอกโอ้พระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนานี่แหละ สอนล้ำสมัยนะ ล้ำสมัย พระองค์รู้จัก 10 20G แล้วพระพุทธเจ้าอ่ะ พูดส่งเดชมั่งพระไม่ส่งเดช มิติที่มนุษย์มองด้วยตาไม่เห็นน่ะ พระองค์เห็นแล้วว่า ผีเปรตไง เทวดาไง นั่นแหละ ความละเอียดเกินกว่า 5G เกินกว่า3มิติ เป็นร้อยเป็นพันมิติแล้วนะ อนุภาคย่อยมากเล็กมากท่านเห็นน่ะ ท่านมีเครื่องอย่างรู้ ไอ้เครื่องอย่างรู้เนี่ยถ้าจะเทียบกับทุกวันนี้ ว่าเป็น โทรศัพท์เป็นมือถือ เป็นคอมพิวเตอร์ก็ว่าได้ โอ้ย ญาณของผู้อย่างรู้ญาณของผู้ตรัสรู้ญาณของพระอรหันต์ทั้งหลายทั้งปวง ยิ่งกว่า 5G 6G ที่กำลังเพิ่งจะค้นเจอกันอยู่นี่ ยังใช้ลองผิดลองถูกกันอยู่เลย งั้นมนุษย์อย่าอวดดื้อถือดี ถ้ายังไม่ได้วิปัสสนาพิจารณาที่ละเอียดแล้วก็ จะปักปำศาสนาพุทธว่าสอนให้คล่ำคลึเฮ้ยสอนทะลุกันไปเยอะแล้ว ระบบวิธีการเรียนรู้ของท่านไม่ใช่หาตังค์แล้วเดินไปที่ร้านโทรศัพท์แล้วซื้อเอา ไม่ใช่ โกนหนวดโกนเขาไปนั่งอยู่ต้นไม้อยู่ริมป่าหิมพานต์ หลับหูหลับตาไม่คุกคีด้วยผู้คน โอ้ได้ยิ่งกว่า 5G นะ อย่างรู้โดยไม่ต้องชาร์จแบต ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ไม่ต้องเติมเงิน ยอดกว่าเยอะ อันนี้ที่กล่าวเช่นนี้ ไม่ใช่จะลบหลู่วิชาการทางโลกนะ ถ้าใครคิดอย่างนั้นก็ ขอโอกาสด้วย ไม่มีเจตนาอย่างนั้นหรอกแต่ต้องการจะให้เรานั้นมีความอิ่มเอิบปิติ ที่เลือกนับถือศาสนาที่ไม่เชย ที่ล้ำสมัย เทวดามีอานุภาพมากกว่าเรา ไม่ใช้โทรศัพท์ ไม่มีโทรทัศน์ทีวี ไปได้ไกลๆโดยไม่ต้องอาศัยยานอวกาศ ยอดเยี่ยมกว่าเยอะ พระโมคคัลลา ละใหม่บอกว่าพอแล้วว่างั้น ยะถาวารีวหาปุลาปาลิปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปปะเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวโนสุขัง พลัง